โอเคครับ แล้วพี่จิ๊บก็จัดให้น้องๆไปแล้วครับผม Shark Hungry ครับมาเลยครับ โอ้โห แล้วเราโอ้โหดูครับ บาฮามัดนั่นเองครับ โอ้โห พลังเรา เราเป็นเอ่อไคจูนะครับ ตัวที่มันเติบโตมาจากกัมมันตรังสีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เออ นี่เนี่ยกินครับว้าพ่นพลัง โอ้โห น้องพ่นพลังครับ สุดยอด ตายทุกตัว ตายทุกตัว เออโอ้โห โหดมากครับน้องๆ อ๋อ นี่มันเครื่องเป่าครับ เครื่องเป่าลม ไคจู นี่ไงโดดขึ้นไปกินวนยานอวกาศ แล้วกลับตัวลงมา หมุนตัวสกรูสองรอบ อือมาดิวะ เฮ้ย โอ้โห ปลาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ไอปลาตัวนี้ โอ้โห เฮ้ย ไหนบอกว่าเราเก่งที่สุดใน น้ำด้านนี้ฮะ และแล้วไคจูก็ไม่รอดนะครับ ใครบอกว่าเก่งสุดวะ พี่จิ๊บเอง สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับพี่ PJIB GAMER นะครับ กับวันนี้ครับ เกม Hungry Shark ฉลามหิวนั่นเองครับผม เอาเลยครับ มันจะเป็นจังใดต่อเนาะนะครับ ภาคที่แล้วพี่จิ๊บเล่นไว้นะสักพักนะครับ ลืมไปเลยนะครับว่าห่างหายกันเป็นอย่างยาวนานครับผม แต่ว่าวันนี้กลับมานะครับผมกับเจมสัน Discount นะครับ ลดราคาครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้ Behemoth อะไรวะเนี่ย Get Your Behemoth นะครับ ไคจูนะครับ ลด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหนลองดูซิมันเป็นยังไงวะเนี่ย เก้าสิบหก บาทเท่านั้นครับ ราคาลดแบบแลกแจกแถมเลยนะครับ Limited Offer นะ Mister Snappy นะ โอ้โห ลดราคาแบบ สุดไปเลยนะครับเนี่ย โอ้โห บวก ห้าสิบ gem นะครับ Snap Junior นะครับ แล้วเจ้านี่คือ Kraken นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท เจ้านี่คือ Jetpack นะครับ สามสิบแปด บาท Red White Shark เก้าสิบหก บาท โห ลดราคากันแบบว่า เออ นะ อือหือ เดี๋ยวนะ Help us win Player Choice Award Vote now นะครับ เดี๋ยวค่อยโหวตนะ เออ นะครับ โอ้โห ดูดิครับ อือหือ เจ้าปลาเบอร์ฮามอสนะครับ โอ้พลังมัน โอ้โห พ่นมาแบบ อืม มันโหดจริงๆเลยว่า เอ้ย โหดมากครับ ลด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดาวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดาวคือเงินเท่าไหร่เอ่ยนะครับ โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดาวก็คือเงิน เฮ้ย มันลดเยอะจังเลยฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดาวนะครับ โอ้โห นะฮะ ร้อยลงไปได้ สามร้อย เมตรนะ กว้าง สิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็หัวใจ เจ็ดร้อย นะครับ พี่จิ๊บก็จะมาจัดดีไหมครับ พี่จิ๊บจะมาจัดดีไหมครับ เออ มันร้อยเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เราซื้อแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง จัดไปเลยครับ โอเคครับ แล้วพี่จิ๊บก็จัดให้น้องๆไปแล้วครับผม Shark Hungry ครับมาเลยครับโอ้โหแล้วเราโอ้โหดูครับ บาฮามัดนั่นเองครับโอ้โหพลังเรา ผมใส่เลยโอ้โหนี่อะไรครับเนี่ย Shark Pack นะครับ พลังพลัง stamina นะครับเราอัปเกรดได้สุดยอดเลยนะเออมีตังค์แค่หกร้อยนะครับ อ่อนดอยมากเลยนะครับโอ้โหดูดิ มีทั้งหมวกทั้งเงินนะครับมีหน้ามีตาอู้ยใส่กันเข้าไปฮะ ถามว่าใส่ได้ไหมมีตังค์อยู่หกร้อยครับโอ้โหเราไม่มีนะครับ จังหวะนี้พี่จิ๊บต้อง ลุยเองนะครับผมอันนี้กล่องของขวัญอะไรวะเนี่ย อ๋อ quest ครับรับไปครับรับไป collect ไปครับเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญครับอืมไม่เอาครับไม่เอา โอ้ก็อตอิดนะครับอืม มาเลยครับพี่จิ๊บจะลุยแล้วนะครับ season เอและ season เออะไรวะเนี่ยเออนะครับของตกแต่งนะ อย่าลืมนะครับอย่าลืมใครมีตังก็มาหาซื้อจับจ่ายใช้สอยกันนะครับมีทั้งแบบว่าเป็นเหรียญธรรมดาแล้วก็เป็นเหรียญเพชรนะเพชรม่วงเออเพชรเขียวนะ โอเคครับ อ่าตอนนี้เราแบบ ความเก่งของเรานะ เออ เรามีหลายร่างเลยนะ และร่างสุดยอดครับผม <laughs> เราข้ามขั้นไปเลยหนึ่งสองแล้วก็มาสุดท้ายเลยนะมาดิวะเอาแล้วพี่จิ๊บจะลงไปลุยในทะเลนะฮะ มาแล้วเว้ยร่างพัน มาดิโอ้กินได้ทุกอย่างครับตัวนี้ เออ นะครับ ดำดิ่งอย่างเดียวครับมา ตัวอะไรก็กินได้ทุกอย่างโอ้ได้เพชรด้วยนะ โหแล้วตัวเราอย่างใหญ่เลยครับโอ้ดูดิ อืมมาดิวะไอพวกมนุษย์ดำน้ำเหรอหลายทีแล้วนะแก นี่ไง โอ้โหครับ โอ้ นี่ไงครับกินนะครับ <laughs> ฉลามยักษ์ กินทั้งคนทั้งเรือนี่หรอวะให้นะ อือหือซัดหมดครับ ซัดหมด อือหือฉลามตรงไหนก็มาดิโอ้เรานี่เหมือนสัตว์ประหลาดเลยวะเฮ้ยว้าฮ่าฮ่ากินให้หมดน่านน้ำไหนฉันจะกินให้หมด อือหือมาแล้วครับ อย่างโหดเลยนะพี่จิ๊บอย่างโหดเลยนะ เออ ไม่แน่โอ้โหดูดพลังครับ เอาชนอะไรวะเนี่ย Survivor Bonus Increase นะครับ โอ้โห ตรงไหนวะที่ว่าลึกเนี่ยมาเลยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยกินกินระเบิดได้ด้วยครับ โอ้ ตัวนี้มันยังโหดเลยว่ะ เอาละครับเก็บ ตุ๊กตุ่นเลยนะ เอ้ยกินแบบกัมมันตรังสีด้วยนะครับ โคตรโหดเลยว่ะ ไปได้ทุกน้ำน้ำเว้ยอุ๊ยได้เพชรแล้วว่ะเอ้ย เอาละครับได้สิบสามเพชรแล้วนะโอ้โหระบงระเบิดกินได้หมดครับ มา ระเบิดตรงไหนฉันกินได้หมด อืมมาดิครับ เฮ้ย เฮ้ย มันกินทุกอย่างได้ครับ ลดราคาสุดยอด ไอตัวนี่แหละที่ฉันหวังกับแกมานานแล้วฉันจะกินให้หมดพวกแกเสร็จฉันฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยมันทำอะไรวะเนี่ย ปึ๊บ กินเข้าไปครับอือหือตอนนี้ ไม่มีใครต่อกรเราได้เลยนะบอกให้เลยนะพี่จิ๊บนะ ซัดหมดเลยนะครับ มานงมาน้ำปลาดงปลาดาวจระกงจระเข้เออนะฉลามปลาเฮอริงปลาแซลมอน โอ้โห ขนาดทุ่นระเบิดยังกินได้เอาคิดดูดิฮะน้องๆเฮ้ยตัวอะไรวะ เรือดำน้ำ มาดิโอ้โหเรือดำน้ำมันยิงเราครับ เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยอยู่ไม่ได้นะครับ โอ้ย เรือดำน้ำมันโหดจังวะ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเองเลยรู้เรื่องแน่อ๋อยังเรายังสู้เรือดำน้ำไม่ได้นะตอนนี้ มีสิ่งเดียวที่ยังค้างคาในจิตใจฮะคือเรือดำน้ำอีบ้า มาดิวะมาดิวะมาดิวะ ไอ้นะเอาแล้วครับมาดิ เรือดำน้ำก็เรือดำน้ำเถอะ ใต้ล่านี่ไม่มีใครสู้ข้าได้อีกแล้วคอยดูนะพวกแก ปึ๊บ มาดิครับ เฮ้ยโอ้โหกินได้ทุกอย่างฮะ ในมหาสมุทรนี่มีใครใหญ่กว่าข้าอีกฮะ เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยเครื่องอะไรวะเฮ้ยเราถูกดูดเข้าไปครับ เฮ้ยมาโผล่อีกที่นึงฮะ เฮ้ย นี่เมืองอะไรวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ฉลามติดเครื่องมาดิวะ โอ้โหกินนี่ครับมาดิเฮ้ย นี่เป็นทะเลแห่งใหม่ทะเลแห่งใหม่นะ มาครับพี่จิ๊บก็มาแล้วนะครับตอนนี้ ทุกทะเล โอ้โหเราสามารถกินได้ไหมแต่กัมมันตรังสีทุ่นระเบิดฮะ อือหือกินได้หมด ทุกอย่างในโลกนี้ กินได้หมดอะไรวะเนี่ย มาดิวะ โอ้พี่จิ๊บกินได้หมดเลยนะครับ อือหือคูณสี่มาดิเอา โอ้โห ลงไปได้ลึกถึงสามร้อยเมตรแต่คิดดูดิเอาติดเวน เอาได้ฮะ มาปลานกแก้วเหรอ ทุ่นระเบิดมากินได้หมดฮะกินได้หมด นี่ครับทุ่นระเบิดยักษ์โอ้โหแหลกไปถึงเสียง อือหือมาดิ โอ้โหน้ำหวานน้ำส้มใครเอามาทิ้งในทะเลวะเนี่ยโอ้โหกินได้หมดฮะแตกละเอียดครับบอกเลยฮะ โอ้โห กินทุกอย่างครับ เราเป็นเอ่อไคจูนะครับตัวที่มันเติบโตมาจากกัมมันตรังสีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เออนี่แน่กินครับว้าพ่นพลัง โอ้โหน้องพ่นพลังครับ สุดยอดตายทุกตัว ตายทุกตัว เออโอ้โห โหดมากครับน้องๆอือหือพี่จิ๊บอย่างโหดเลยนะครับเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย โดนแล้วเป็นอะไรวะ กินได้หมดครับกัมมันตรังสงกำลังสีเอ้ยโอ้โห จะตายเพราะความร้อนนี่แหละ เฮ้ย จะตายเพราะความร้อนใต้ทะเลเนี่ยฮะอืม ไข่จูครับ กำลังลดราคาอยู่นะครับน้องๆใครอยากจัดก็จัดมาครับร้อยกว่าบาทนะครับ กินได้ทุกอย่างครับทีนี้ฮะ บอกว่าพี่จิ๊บบอกว่าในใต้ทะเลนี้ไม่ต้องกลัวใครนะ เออ เราไม่มีการกลัวเลยครับกัมมันตรังสีเออกลัวแต่เนี่ยครับ มันคือลาวาร้อนนะอุ้ยติด อืมกินได้หมดฮะดูดิ จะลงไปถึงใต้ชั้นเปลือกโลกแล้วนะครับตอนนี้ มีตัวอะไรอยู่ใต้ชั้นเปลือกโลกมาฉันจะกินให้หมดโอ้ยเจ็บ เบาๆหน่อยพวกเฮ้ยโอ้โหโดนดูดไปครับ ผมต้องรอสองชั่วโมงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแล้วเลือด เราโอ้ยโอ้ มีตัวไคจูคล้ายๆกับเราครับ ใต้ทะเลลึกยังมีปีศาจที่น่ากลัว เหมือนเราอยู่นะ เรายังมาลึกไม่พอนะเรายังไปลึกอยู่ได้เรื่อยๆนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมเราเหมือนเลือดเราลดลงเรื่อยๆวะ โอ้โหขึ้นสู่ผิวน้ำนะครับ งาน mission complete เลยนะ เฮ้ยโอ้โหเครื่องอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโดนดูดขึ้นไปบนท้องฟ้า โอ้โห อ๋อนี่มันเครื่องเป่าครับเครื่องเป่าลม ไคจู นี่ไงโดดขึ้นไปกินวนยานอวกาศ แล้วกลับตัวลงมาหมุนตัวสกรูสองรอบมาดิวะเฮ้ยโอ้โหปลาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อุ้ยไอปลาตรงนี้โอ้โหเฮ้ย ไหนบอกว่าเราเก่งที่สุดใน น้ำด้านนี้ฮะ และแล้วไคจูก็ไม่รอดนะครับ ใครบอกว่าเก่งสุดวะ พี่จิ๊บเองครับ โอ้โหคือเมื่อกี้นะครับศัตรูมันคือ ปลาฉลามในตำนานแล้วก็มีปลาหมึกหนวดนะครับ โอ้พี่จิ๊บก็ทานทนไม่ไหวครับผม ก็โอเคนะครับเราก็กดรับเป็นคูณสองไปนะเมื่อกี้นะฮะโอ้โห Behemoth นะครับเลเวลหนึ่งนะ เราเป็นแค่เด็กตัวน้อยเลเวลหนึ่งนะครับอือ มันน่าจะเป็นไอตัวคาเคนนะเมื่อกี้ โอ้โหโคตรเจ็บใจมากฮะ baby คลาเคนนะ มันเล่นงานเรานะครับเมื่อกี้นะฮะ โอ้โหนั้นเราก็เลยแบบ อัพไม่ได้เลยนะครับ <laughs> มันใช้เงินเยอะมากเลยนะ Shark Pack นะครับก็ baby นะครับ ขนาดลาวา baby ยังเก้าหมื่นเลยนะฮะ โอ้โหของของตัวนี้คือแบบ แพงทุกอย่างฮะ อ่านี่ฮะ บวกโกห้าเปอร์เซ็นต์นะครับใส่ไปก่อนก็ได้นะพี่จิ๊บใส่ไปก่อนก็ได้นะครับ ใส่ที่ปิดตาไปหนึ่งอันครับนี่ฮะอ๋อ ใส่พลัง energy เข้าไปครับมา Monocle นะครับ อะไรวะเนี่ย อ๋อเราใส่ไปแล้วนะครับ ปลอกคอหมาครับ โอ้โห ใส่ปลอกคอหมาไปนะครับ สามพันห้า ตังค์หมดพอดีครับ เรียบร้อยฮะ เอาเลยครับ ขอลุยอีกทีนะครับ ไหนๆก็ซื้อจัดตัวนี้มาแล้วนะครับ Behemoth ลงไปใต้ทะเลลึกอีกครั้งครับ มาในทะเลกลางคืนครับ ครั้งนี้พี่จิ๊บจะเอาเงินให้ได้เยอะที่สุดครับ นี่แน่เมื่อกี้ กินคนบ้าง นางผู้หญิง เสียงดังนะแก นี่ฉันกินให้หมดเลย เออ เราได้แล้วครับ หอเอ็นพิซซ่านะ ไม่แน่มา มาดูฉลามใต้ทะเล นี่ ใครบอกให้แกซื้อมา ฮะ ซื้อเอาเงินมาเหรอ เออ เอาเงินมาจ่าย อยู่บ้านดีๆไม่ชอบฮะ อยากมาดูฉลามนะครับ แกรู้ไหมว่าฉันคืออะไร ฉันคือบาฮามด หรือไคจูนั่นเอง นี่กินหมด กงเกิงเป็นเหล็กซัดหมดฮะ และแกก็รู้จักฉันน้อยเกินไปแล้ว อืม เอานะครับ ได้เพชรมาอีกนะ เพชรเป็นสิบห้าแล้วนะ โอเค สวยฮะ แบบนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะ เออ ปึ๊บ อื้อหือ ทำไมกระแสน้ำมันต้านวะ ปึ๊บ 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 โอ้โห กระแสน้ำมันต้านนะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห พลิกตัวหน่อยฮะ อือหือ กินระเบิดหน่อย ปึ๊บ โอ้โห เรากินเก่งมากเลยนะครับ พิษเพิษ ข้าไม่กลัวหรอก ข้าไม่กลัวพิษนะ ข้านี่มันยิ่งกว่าสายพันธุ์ฉลามอีก โอ้โห ดูครับ นี่แน่ นางผู้หญิงบ้า เสร็จเลยครับ กินเข้าไปครับ เมื่อกี้เดี๋ยวพี่จิ๊บจะไป เอาขึ้นไปบนท้องฟ้า ขึ้นไปกินมัน อือ โอ้โห ยานบินครับ มา ขึ้นไปอีกทีดิ โอ้ย เจออีกแล้ว ยานบิน นี่ฮะ โอ้โห ขึ้นไปซัดข้างบนท้องฟ้าเลยนะ ปุ๊บ โอ้โห เจออีกแล้ว นี่แน่ หัวโม่งครับ เสร็จไปดีครับ อือหือ เจ้าไคจูนะ กินให้หมดฮะ เฮ้ย นี่เลือดหรือเปล่า โอ้โห พี่จิ๊บกินได้ทุกอย่างเลยนะ ทีนี้ละ พวกแกเสร็จฉัน โอ้โห นี่มันเรือลำยักษ์เลยเหรอ เรือลำยักษ์เลยเหรอ ขอขึ้นไปอีกที อืม มาดิ ฮอเหรอ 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 โอ้ย โอ้ย ฮอเหรอ โอ้ย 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 โอ้โห มันไม่ใช่ถิ่นของเราครับ รีบลงน้ำเลยฮะ บนอากาศมันที่ของนก มันไม่ใช่ที่ของปลาฉลามแกจะบ้าหรือไง <laughs> อือหือไคจูไคจูไคจู น้องๆใครอยากได้ไคจูก็มาฮะมาฮะก็มาดีครับ มาดีครับ โอ้โหปลาหมดทะเลนะบอกให้นะพี่จิ๊บซัดหมดเลยนะ ปึ๊บปึ๊บนี่แน่ทั้งปูทั้งหอยกุ้งหอยปูปลาสัตว์ทุกอย่าง เรือเรือมาตกหมึกกลางคืนนี่ว่ายน้ำกลางคืนกลางวันมีไม่ว่าย และนี่อยากมากินปลาอยากมาดูปลาฉลามนี่ฮะ ส่งเคราะห์ให้นะ ได้เห็นนะครับได้ไปอยู่ในท้องเลยนะเยี่ยมโอ้โห กินเก่งมากไคจู สุดยอดโอ้ไอ้นี่ไอ้นี่สู้สู้เหรอสู้เหรอแตกเป็นหนึ่งเสียงครับ นี่ไง ขนาดคุณยังสู้ฉันไม่ได้แกจะเอาอะไรมาสู้ฉันนี่แน่โอ้โหครับ อย่างโหดเลยนะนี่แน่นักประดาน้ำสามตัวอ๋อนี่ไง ยิงพลังครับ โอ้โหไคจูบาเทอร์ยิงแล้วโอ้โห อือหือยิงแล้วครับ โอ้โหเก็บเก็บพลังทุกอย่างครับมาครับ อือหือ ไคจูกินทุกอย่างฮะ นี่แน่ นักประดาน้ำนักประดาน้ำอยู่บ้านไม่ชอบ ออกมาว่ายน้ำกลางค่ำกลางคืน โอ้โห แบบนี้เราจะลงไปหาอือหือเอาอีกแล้วครับไอตัวนี้ ก็ มาแตก ปะทะเหรอโอ้นี่ไงปลาฉลามครับ ฉลามยักษ์เจอไคจูก็ต้องหนาวแล้วฮะ อีกเรือดำน้ำอืมนี่นะเป็ด เราลงไปใต้ทะเลลึกเลยนะ เราลงไปได้ถึงสามร้อยเมตรนะครับ เออทุกคนพอจะทราบนะไคจูสามารถว่ายน้ำลงไปลึกมากนะฮะ นี่ถึงชั้นถึงชั้นลึกแล้วนะครับ จะมี สัตว์แปลกๆอยู่ใต้ทะเลลึกนะ มันจะไม่เหมือนสัตว์ที่อยู่บน บนแถวผิวน้ำนะครับนี่ฮะหน้าตาแปลกๆนะนี่แน่กินได้เพชรอีกฮะ โอ้โหตาคนนี้ลงมาลึกเหมือนกันนะ อือหือแล้วตอนนี้เราเก่งกันนะครับเพราะว่าเราใส่ทั้งปลอกคอทั้งอะไรหลายๆอย่างนะโอ้ย เฮ้ย มีที่ไหนอีกวะ เฮ้ย จะตายเนี่ยเฮ้ยไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรจะกินโอ้ โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องหาอะไรกินฮะต้องหาอะไรกินฮะ ต้องหาอะไรกินนะโอ้ยเกือบตายฮะ โอ้ ไคจูก็จะตายได้นะหิวตายนะครับ สิ่งที่ไคจูกลัวครับหิวตายฮะ งานเข้าแล้วล่ะ นี่ฮะกินไปเลยครับ ถ้าไม่ได้กินคือร่างของไคจูก็ ต้องตายเหมือนกันเพราะว่าตัวใหญ่นะครับใช้พลังงานเยอะได้ในการว่ายน้ำนะครับ มาดิเฮ้ย อืมเข้ามา โอ้โหทุ่นระเบิดเอ้าเวรแล้วครับใกล้ตายแล้วโอ้ยอาหารไม่มีตกถึงท้อง เวรละ โอ้ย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  อาหารไม่มีตกถึงท้องมีอะไรกินมั่งโอ้โห เกือบตายครับ หน้าน้ำแห่งนี้ โอ้โหไม่มีอะไรให้กินเลยเหรอ กินทุกอย่างนะครับนี่แน่ อืมโดนัทโดนัทอะไรกินให้หมดฮะนี่ฮะ โอ้โหพี่ทิพย์จัดหนักทุกอย่างครับอือ เออมา กินมันทุกอย่างฮะ ทุ่นระเบิดตู้เรือดำน้ำเจออีกมา ปึ๊บ โอ้โหไคจู ไคจูรับประทานเก่งมากฮะนี่ฮะ ปลาเฮอริงปลาแซลมอนปลาทูน่าซัดหมด มาอีกแล้วไอเรือดำน้ำ ไอเรือดำน้ำเรียบร้อยฮะ โอ้โหอาหารไม่ตกถึงท้องเลยว่ะ เอากินคนก็ได้ครับนี่ครับโอ้โหมาเป็นครอบครัวครับ ไคจูบอกรับประทานอร่อยฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ย คนเนี่ยแหละครับชอบกินที่สุดเลยนะครับเนื้อมันหวานเนี่ยนี่เนี่ยแก อืม น้องๆหนูๆครับลองดูนะครับ <laughs> หมายถึงเนื้อปลานะไม่ใช่เนื้อคน โอ้ฉลามยักษ์มาดิโอ้โหโอ้ว้าว เอาละครับพลังสุดยอดของเรามาแล้วอืมนี่เนี่ย ยิงพลังครับ ยิงพลัง โอ้โหยิงพลัง มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหหมด ไม่หมดเร็วเร็ว ยิงครับนี่เนี่ย ที่จะลองดำลงไปข้างล่างดูนะว่า ใต้ทะเลเล็กมันจะลึกแค่ไหนกันนะ เราจะเจอสัตว์ร้ายนะ ตอนนี้อาหารไม่มีเอ้ยตายแล้วโอ้ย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 ตายแล้วครับ เปลี่ยนละอาหารไม่มี งานเข้าแล้วครับโอ้ยไม่พอไม่พอยาไส้ เวรละ เฮ้ยจะตายตรงนี้ไม่ได้เออ เรียบร้อยฮะคืออะไรรู้ไหมครับหิวตายครับ ไคจูหิวตาย ไม่ใช่เชิงให้หิวตายนะพี่จิ๊บไปกินในตัวสารกัมมันตรังสีนะครับ นั่นแหละครับมันก็เลยตายนะครับ เรียบร้อยเลยครับ เออ แม่ กินสารกัมมันตรังสีเกินไปนะครับโอเคครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับคลิปนี้นะครับบา เจ้า Behemoth นะครับหรือไคจูของเรานั่นเองครับผมเราอัปเกรดไม่ได้นะตังค์ไม่พอนะครับโอ้โหนะครับ เราก็มี mission อีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเกมนี้นะครับ Shark Hungry Shark นะครับโอ้โหพี่จิ๊บก็ห่างหายไปนานนะเดี๋ยวจะกลับมาเล่นนะครับแล้วก็จะสะสมตัวเพิ่มนี้มีอีกหลายตัวเลยนะที่เรายังไม่ได้เล่นนะฮะดูดิครับ โอ้โหตัวนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับยังไม่ได้ปลดล็อกเลยนะครับโอ้โหฉลามหัวค้อน ดูฮะ เนสซี่นะฮะไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็ Shark ชิร่านะครับ นี่ก็ไดโนเสาร์เหมือนกันนะ ดูแต่ละตัวครับ คราเคนนะ และก็ ลูมิเนตลูมิไนส์นะครับ แต่เราข้ามไปที่นี่แล้วฮะ Behemoth นะครับ มังกรนะครับ มันก็เชิงมังกรแหละครับ นะครับ มังกรนะครับ Behemoth นะครับ ซึ่งก็คือ โอ้โห ร่างสุดยอดเลยนะครับ อันนี้ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อันนี้ โอ้โห นี่คือปลาไฟฟ้านะครับ อันนี้คือปลา น้ำแข็งนะครับ อันนี้คือ Robot Shark นะครับ โอ้โห ใช้เงินหนึ่งแสนแปดหมื่นเองนะครับ ยิง missile ได้นะ โอ้โห ตัวนี้โหดเหมือนกันนะครับ แต่ละตัวครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงไว้ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ Hungry Shark นะครับ แล้วก็ ฝากติดตามดูนะครับ คลิปของ Hungry Shark นะครับ แล้วก็ติดตามช่อง PJIB GAMER นะครับ ฝากไปด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้นะครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ